สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์นี้นะครับ X-T50 กับ A6700 ตัวไหนดีครับ กับงานถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิว ถ้าพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพวิวนะครับ สิ่งที่นึกถึงอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของความใหญ่ของไฟล์นะครับ แล้วก็อย่างถัดมาก็คือความละเอียดความคมชัด ซึ่งถ้าในเรื่องของความคมชัดนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของเลนส์ละ ทั้งในเรื่องของความกว้างนะครับ แล้วก็ความคมชัดสีสันอะไรเงี้ย อันเนี้ยเลนส์จะเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตัวกล้องอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ทำให้นึกถึงอย่างที่2ก็คือในเรื่องของการเก็บรายละเอียด detail นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากค่า ISO นะครับ ซึ่งในเรื่องของค่า ISO เนี่ยก็จะมีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือในเรื่องของ detail นะครับ ในเรื่องของ noise หรือ grain ของภาพนะครับ ซึ่งถ้าจะพูดในเรื่องของ noise หรือ grain เนี่ย พี่ว่าทุกวันนี้นะครับ กล้องในยุคนี้นะครับเขาเริ่มแก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่เหมือนกล้องในยุคก่อนๆที่แบบพอตั้งค่า ISO สูงๆใช่ป่ะ พวก noise พวก grain เนี่ยก็จะขึ้น แต่ในการถ่ายภาพวิวเนี่ยส่วนมากนะครับ ISO ที่เราตั้งก็ส่วนมากนะครับ ก็จะตั้งค่าแบบต่ำๆ แล้วก็ใช้ร่วมกับขาตั้งกล้องนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ช่วยในการลดในเรื่องของ noise ของ grain นะครับ ยิ่ง ISO ต่ำเรื่องปัญหาเรื่อง noise เลยก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็อย่างถัดมาก็คือบางทีในการไปถ่ายภาพวิว เราอาจจะไปในช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาวอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งหน้าร้อนก็ไปอยู่ดีใช่ป่ะ ซึ่งถ้าอยู่ในช่วงของหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย สิ่งที่มักจะเจอก็คือในเรื่องของความชื้นแล้วก็ละอองน้ำอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงพวกฝุ่นต่างๆ เพราะว่าภาพวิวเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับธรรมชาติใช่ป่ะ ซึ่งธรรมชาติเนี่ยก็จะมีพวกนี้เยอะ ฝุ่นละออง ความชื้นต่างๆนานานะครับ สิ่งที่คำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบ Weather Seal ของกล้องนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งถ้าแบตเตอรี่กล้องดีนะครับ อย่างพี่เคยไปถ่ายในที่แบบอุณหภูมิต่ำๆอะไรเงี้ย บนสกีรีสอร์ทอะไรเงี้ย ที่มีหิมะที่มีความเย็นแบบติดลบอะไรเงี้ย บางทีถ้าแบตเตอรี่เราไม่ทนไม่อึดพอนะครับ ถ่ายได้แป๊บเดียวแบตก็หมด capacity ของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีส่วนในเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ในที่ที่ไม่สามารถชาร์จได้ ตรงนี้ก็ต้องคำนึงถึงนะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่ 2 ตัวนี้นะว่า 2 ตัวนี้ตอบโจทย์กับสิ่งต่างๆที่พูดมาหรือเปล่านะครับ X-T50 เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของขนาดไฟล์ที่ใหญ่ เพราะว่าตัว X-T50 เนี่ยจะมีความละเอียดถึง 40 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งของ A6700 เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 26 ล้านพิกเซล ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราเน้นในเรื่องของวิวเนี่ยพี่ว่าความละเอียดที่มากกว่าของ X-T50 เนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับ ในข้อแรกนี้ก็ต้องยกให้ตัว X-T50 นะครับ แล้วก็อย่างถัดมาคือในเรื่องของค่า ISO ซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่นะกล้องทั้งคู่นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดแล้วกันของทั้ง2แบรนด์นะทั้งตัว A6700 ของ Sony นะครับแล้วก็ทั้งตัว X-T50 ของ Fujifilm นะซึ่งตัว A6700 เนี่ยจะเปิดตัวก่อนเทคโนโลยีเมื่อปี 2023 แต่เป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาแล้วนะครับตั้งแต่ตัว A7 Mark IV ถ้าเราสังเกตดีๆตัว A7 Mark IV เนี่ยเป็นเหมือนตัวที่ข้ามผ่านเขาเอาเทคโนโลยี AI เข้ามาใส่เป็นตัวแรกๆของ Sony นะครับซึ่งตัว A67 ก็ถือว่าเป็นกล้องเทคโนโลยีใหม่เรื่องของค่า ISO ที่ได้นะครับอย่าง ISO ที่ต่ำที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 100 นะครับแล้วก็สูงสุดที่ 32,000 แล้วก็สามารถขยายได้นะครับได้ต่ำสุดที่ ISO 50 นะครับแล้วก็สูงสุดที่ 12,400 นะครับจะสังเกตว่าช่วงแบบกว้างมากตั้งแต่ 50 ถึงแสนนะส่วนตัว X-T50 เนี่ยเปิดตัวที่หลังนะเมื่อปี 2024 ก็ถือว่าใหม่กว่านะครับค่า ISO เนี่ยต่ำสุดทำได้ที่ 125 ใน ISO ปกตินะครับแล้วก็สูงสุดที่ 12,800 จะสังเกตว่าช่วงของค่า ISO ของ X-T50 เนี่ยจะแคบกว่านะแล้วก็ขยายได้เหมือนกันแล้วก็พอขยายต่ำสุดทำได้ที่ 64 แล้วก็ ISO สูงสุดนะได้ที่ 51,200 ก็ยังแคบกว่าอยู่ดีของ A67 เนี่ยต่ำสุดได้ถึง 50 แต่ของ XT50 เนี่ยต่ำสุดได้ที่ 64 นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะยิ่งค่า ISO มีค่าน้อยๆต่ำๆอะไรเงี้ยความละเอียดของไฟล์ที่ได้นะครับก็จะมีมากกว่านะพวก noise พวก grain อะไรพวกนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับที่บอกว่าแทบจะไม่มีเพราะว่านอกจาก ISO แล้วมันยังมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทั้งค่ารูรับแสง speed shutter อะไรเงี้ยในการตั้งค่าหรือเซตค่าในการถ่ายภาพเนี่ยมันก็ต้องสัมพันธ์กันทั้ง 3 อย่างนะครับทั้ง ISO ทั้งรูรับแสงแล้วก็ทั้ง speed shutter นะครับแต่ถ้ามองรวมๆตรงนี้นะครับพี่ว่าตัว A67 ก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้เพราะว่ามีช่วงของค่า ISO ที่กว้างกว่านะครับแล้วก็โดยเฉพาะการที่เขาทำ ISO ได้สูงถึง 12,400 เนี่ยก็แปลว่าเขามีความสามารถในการจัดการ grain หรือ noise ของภาพเนี่ยได้ดีกว่า แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของระบบ Weather Seal ของ XT50 ไม่มีระบบ Weather Seal นะครับก็จะเสียเปรียบในเรื่องนี้นะครับซึ่ง A6700 หรือแม้กระทั่งตัวนี้นะครับ A6600 เนี่ยเขาจะมีระบบ Weather Seal ซึ่งก็จะอึดจะทนกว่านะครับในการออกไปเจอโลกภายนอกเจอฝุ่นละอองเจอละอองน้ำอะไรเงี้ยกล้องที่มีระบบ Weather Seal นะครับก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้พี่เคยไปอินเดียเมื่อนานมาแล้วแล้วก็ไปนั่งรถไฟจากเมืองไจซันเมียนะครับกลับมาที่อากาซึ่งเมืองไจซันเมียเนี่ยเป็นเมืองทะเลทรายหน้าต่างของรถไฟของเขาเนี่ยเป็นแบบ2ชั้นนะครับถ้าใครเคยไปนะก็จะเห็นว่าหน้าต่างเขามี2ชั้นชั้นในสุดเนี่ยเป็นไม้แล้วก็ชั้นนอกเนี่ยเป็นกระจกพอรถไฟออกก็ปิดกระจกหน้าต่างแล้วพอพนักงานเขาผ่านมาเขาก็บอกว่าให้ปิดหน้าต่างไม้ด้วยซึ่งหน้าต่างไม้เนี่ยอยู่ชั้นในเราก็ไม่รู้อะไรเราก็ปิดตามที่เขาบอกแล้วพอผ่านไปสักพักเป้ที่วางอยู่เนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นทรายฝุ่นทรายแบบละเอียดมากเลยนะครับคือเป็นฝุ่นอะแต่เป็นทรายแล้วก็ที่สำคัญกล้องเที่ยวไปมี2ตัวก็คือมี Nikon กับเป็น digital pen ซึ่งตัว pen เนี่ยไม่ได้มีระบบ Weather Seal คือ เสียงซูมอ่ะมีแต่เสียงทรายอ่ะคือทรายเข้าไปโดยที่เราไม่รู้อ่ะกลับมาก็ต้องเข้าศูนย์เพื่อทำความสะอาดนะครับอันนี้คือถ้าไม่มี Weather Seal เนี่ยพวกฝุ่นพวกละอองพวกอะไรพวกนี้สามารถเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงที่เราไม่รู้อ่ะที่เราไม่รู้ว่าที่นั่นทรายมันจะละเอียดขนาดนั้นนะครับถ้าใครเคยดูพี่ทำคลิปไปนครปฐมนะที่นั่งรถไฟไปเหมือนกันกลับมานี่คือใส่เสื้อสีเทานี่คือแบบจากสีเทาปกติกลายเป็นสีเทาผสมสีน้ำตาลอ่ะ แบตเตอรี่ของ A67 เนี่ยก็จะมี capacity ที่สูงกว่านะต่อแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนะสามารถถ่ายภาพได้ถึง 570 ภาพ ซึ่งของ XT50 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ที่ 305 ภาพ ก็อย่างที่เคยพูดไปหลายๆคลิปว่าเราก็ต้องมีแบตเตอรี่สำรองนะครับ อันเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะสามารถซื้อแบตเตอรี่สำรองได้ตัว A67 ก็ได้เปรียบอยู่ดีนะเพราะว่าต่อแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถถ่ายได้มากกว่า ถ้าเทียบแบบคร่าวๆง่ายๆ XT50 ก็ต้องมี 2 ก้อน ถ้าเราซื้อแบตของ A67 2 ก้อนใช่ไหม XT50 ก็ต้องมี 4 ก้อน ไม่ใช่แค่เพิ่มเงินนะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บด้วย ต้องพก 4 ก้อน ถ้าเป็น A67 เนี่ยพกแค่ 2 ก้อนพออะไรเงี้ย ลองเทียบคร่าวๆง่ายๆให้ฟังนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อะไรยังไง จะซื้อจะใช้แค่ไหนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความได้เปรียบก็ A67 ก็ได้เปรียบกว่า ช่องมองภาพซึ่งก็มีความสำคัญสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนะครับ โดยเฉพาะภาพวิวอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดใช้จอ เราใช้แค่ช่องมองภาพเนี่ย เราก็จะสามารถ save แบตเตอรี่ได้มากกว่านะครับ ซึ่งช่องมองภาพของทั้งคู่นะก็จะมีความละเอียดเท่ากันนะครับที่ 2.36 ล้านนะครับ ทั้งคู่มีขนาด 3 นิ้วเท่ากัน เป็น touch screen เหมือนกัน แต่ความละเอียดของจอ XT50 จะมีมากกว่า มีความละเอียดที่ 1.84 ล้านนะครับ ซึ่งของ A67 เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 1.04 ล้านนะครับ จริงๆ ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอันหนึ่งนะของตัว XT50 เวลาเรา preview ดูอะไรเงี้ย จอที่มีความละเอียดมากกว่า เราก็จะเห็น detail ที่มากกว่า หลายคนน่าจะคิดถึงในเรื่องนี้ด้วย ก็คือในเรื่องของระบบกันสั่นนะทั้งคู่นะมีระบบกันสั่นแบบ IBIS เป็น In Body Stabilization เหมือนกัน แต่ของ XT50 นะครับจะมีความสามารถในการกันสั่นที่มากกว่านะครับอยู่ที่ 7 stop นะครับส่วนของ A67 นะครับสามารถกันสั่นได้ที่ 5 stop ก็ต่างกันอยู่ 2 stop นะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับซึ่งพี่ไม่ได้พูดถึงในตอนแรกว่าจำเป็นไหมในการถ่ายภาพวิวนะซึ่งถ้ามีย่อมดีกว่า อย่างในบางพื้นที่ที่แบบอาจจะไม่ได้สามารถตั้งขาตั้งกล้องได้ หรือลำบากในการตั้งอะไรเงี้ยหรือในสถานที่ที่แบบอาจจะอยู่บนเรืออยู่บนรถที่กำลังวิ่งอยู่แล้วเราอยากจะถ่ายอะไรเงี้ยซึ่งระบบกันสั่นที่สามารถกันสั่นได้มากกว่าเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับซึ่งบางทีมันอยู่ในสถานการณ์ที่ขาตั้งกล้องก็ช่วยไม่ได้หรือไม่สามารถใช้ขาตั้งกล้องได้อะไรเงี้ยพี่ว่าระบบกันสั่นที่มีถึง 7 stop เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบนะครับของ XT50 แล้วก็ถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของจุดโฟกัสนะครับ ซึ่งของ A6700 เนี่ยจะมีจำนวนจุดโฟกัสที่มากกว่านะอยู่ที่ 759 จุด ส่วน XT50 อยู่ที่ 425 จุดนะพี่ว่าหลายคนก็น่าจะคิดว่าจุดโฟกัสที่มากกว่าก็ย่อมได้เปรียบ แต่ในการถ่ายภาพวิวนะพี่ว่าพี่มีเวลามากพอในการเลือกในการหาจุดโฟกัส ซึ่งจุดโฟกัสที่มากกว่าก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถามว่ามีจุดโฟกัส 425 จุดเนี่ยพอไหมพอนะครับ เกินพอด้วยซ้ำสำหรับ 425 จุด แต่ถ้ามีมากกว่าก็ได้เปรียบมากกว่า แต่ถามว่ามีน้อยกว่าแย่ไหมจำเป็นไหมที่จะต้องมีถึง 759 จุดสำหรับพี่พี่ว่าไม่จำเป็นนะครับในการถ่ายภาพวิวเนี่ยมีกี่จุดก็ได้ บางทีบางคนโฟกัสมือด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเรามีเวลาแล้วก็ง่ายกว่าในการเลือกจุดโฟกัสนะครับว่าเราจะให้มันชัดตรงไหนเนี่ยแทนที่จะแบบเลื่อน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 หาจุดโฟกัสใช่ป่ะบางทีจุดโฟกัสไปอยู่ในที่ที่แบบแสงน้อยอะไรเงี้ยไปอยู่ในจุดที่เป็นสีดำหรืออับแสงอะไรเงี้ยบางทีวืดวาดวืดวาดไปมาพี่ว่าการใช้มือโฟกัสในการถ่ายภาพวิวเนี่ยพี่เชื่อว่ามีช่างภาพหลายๆคนนะอย่างโฟกัสแบบ manual แบบมือหมุนอยู่ในการถ่ายภาพวิว ซึ่งถ้างานหลักหรือจุดประสงค์หลักในการซื้อกล้องของเราคือการไปถ่ายภาพวิวนะครับซึ่งเราคงไม่ได้ถ่ายภาพวิวอย่างเดียว เราคงไปถ่ายอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าหลักๆแล้วอ่ะเราเน้นหนักไปในเรื่องของการถ่ายภาพวิวใช่ป่ะ พี่ว่าสิ่งที่ต้องคำนึงหลักๆ ก็น่าจะมีเท่าที่พูดมานะ ซึ่งถ้ามองแบบผ่านๆ บางอย่างบางตัวก็ได้เปรียบ บางอย่างอีกตัวหนึ่งก็ได้เปรียบนะ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนต้นยังไม่พูดไปก็คือในเรื่องของแบรนด์และก็รูปร่างหน้าตานะครับ อันเนี้ยพี่ก็ว่าสำคัญนะครับ ถ้าเราชอบฟูจิพี่ก็เชียร์ฟูจินะครับ ถ้าเราชอบ sony พี่ก็เชียร์ sony ถ้าเราชอบ Range Finder ตัว A67 ก็จะดีกว่า เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบ Range Finder นะไม่มีหัวกะโหลก ซึ่งบางคนจะรู้สึกว่ากล้องที่มีหัวกะโหลกแบบเกะกะ แต่ก็อีกมุมมองหนึ่งใช่ป่ะ คนที่ชอบกล้องแบบสไตล์เรโทรหน้าตาเหมือน SLR ที่มีหัวกะโหลก เขาก็จะชอบ Fuji X-T50 นะครับ กล้องทั้งคู่ก็มีข้อดีมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ก็อยู่ที่ว่าเรารับข้อจำกัดของตัวไหนได้มากกว่า คิดว่าน่าจะสามารถตัดสินใจได้นะว่าจะเลือกตัวไหนดีระหว่าง XT50 กับ A67 คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะ ถ้าหากใครมีคำถามก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ